สวัสดีทุกคน ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Tam thatthep ไทยแลนด์นะครับ อันนี้ก็คือคลิปยาวคลิปแรกของผมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมของMinecraft นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำ challenge เหมือนฝรั่งนะครับ ผมไปเห็นมาเมื่อกี้เนี่ย แบบ ถ้าเจอน้ำแล้วคลิปจะจบนะครับก็ไปสร้างโลกกันเลย
ปัง
ผมจะตั้งชื่อโลกว่า ถ้าเจอ น้ำ แล้ว คลิป จบ เอาละครับก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับ มาไปดูกันเลยเราจะเจอน้ำไหม ก็ต้องรอหน่อยนะครับเพราะตัวสร้างเซิร์ฟเนี่ยมันจะนานเป็นพิเศษ โอเค ผมจะตัดไปตอนที่เข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ เราก็ยังไม่เจอน้ำนะครับเจอแค่แกะ อันดับแรกเราก็ต้องไปตัดต้นไม้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับบ๊ายบาย